คลิปนี้มาสุขกับการกินที่ร้านเรือนหยกสุกี้โบราณสาขาราษฎร์บูรณะ ในร้านเป็นห้องแอร์บรรยากาศสบายๆค่ะ สุกี้ที่นี่จะเป็นสุกี้โบราณสไตล์จีนไหหลำ น้ำจิ้มก็จะเป็นสูตรเต้าหู้ยี้ที่ปรุงมากลมกล่อมอร่อยค่ะ เซตสุกี้จะมาพร้อมกับไข่2ฟอง น้ำซุปนี่ก็มีส่วนผสมของเต้าหู้ยี้อยู่นะคะ ชอบกินแบบค่อยๆลวก หรือจะเททั้งหมดนี้ลงไปในหม้อเลยก็ได้ ใครเป็นสายสุขภาพชอบกินปลา เซตสุกี้ปลาก็มีค่ะ ทุกชุดจะถูกเสิร์ฟมาพร้อมกับเซตผักและวุ้นเส้น อยากได้อะไรเพิ่มเติมก็สั่งแยกมาเป็นถาดๆก็ได้ด้วย น้ำซุปที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นค่ะ เขาจะใส่เต้าหู้ยี้เป็นส่วนผสมมาเลย เราสามารถให้พนักงานช่วยใส่อาหารเซตในหม้อสุกี้ได้นะคะ ทุกเซตจะมีไข่2ฟอง พนักงานก็จะคลุกไข่กับเนื้อสัตว์ให้เข้ากัน แล้วก็เทใส่หม้อน่ากินมากๆเลย นอกจากโดดเด่นเรื่องสุกี้แล้วอาหารตามสั่งก็อร่อยค่ะ ข้าวผัดปูอร่อยมากๆ ปูเน้นๆเต็มๆเลย เมนูนี้ปูไข่ดองน้ำปลาแซ่บมาก เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด อีกอย่างที่ไม่อยากให้พลาดมาร้านสุกี้เรือนหยกแล้ว ก็คือหมูสะเต๊ะค่ะ หมูเนื้อนุ่มอร่อยมาก อาหารกินเล่นอีกอย่างก็คือลูกชิ้นปิ้ง ยังไม่จบนะคะ ตามมาด้วยเป็ดปักกิ่ง ย่างมาหนังกรอบน่ากินเลย กินพร้อมกับผักแล้วก็แผ่นแป้ง แผ่นแป้งนุ่มดีจัง เนื้อเป็ดก็สั่งให้เขาทำตามเมนูที่เราต้องการได้เลย วันนี้กินเนื้อเป็ดผัดกระเทียมค่ะ เห็นแล้วอยากกินเลยใช่ไหมคะ เป็ดปักกิ่งร้านเรือนหยก ใครยังไม่อิ่มจัดไปอีกเมนูค่ะ ราดหน้าปลา อร่อยมาก กินเสร็จติดไม้จิ้มฟันมีไว้ให้เลยนะคะ เรือนหยกสุกี้โบราณมีทั้งหมด 3 สาขาก็คือราษฎร์บูรณะ 18 สุขสวัสดิ์ 30 บางบอน 3 สะดวกที่ไหนไปที่นั่น สุขกับการกินที่เรือนหยกสุกี้โบราณ สวัสดีค่ะ